สบายดีสวัสดีครับป้าดพี่น้องนักท่องเที่ยว ลายยังครับกระดอกกระเดียเด้ครับเยอะอะไรป่านนี้นะ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับวันนี้ โอ้ย อะไรจะกันนี้ มาแล้วนะครับมา ว้าวเมืองไทยจะขนาดไหนครับ วันนี้นักท่องเที่ยวแน่นเลยนะครับท่าเรือท่าช้างนะอันนี้ก็จะเดินทางไปวันอรุณไอคอนสยามเอเชียทิกนะครับ แล้วก็จะไปสาทรนะ โอ้ต่อแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยจริงๆครับ นู่นเลย ว้าว เราเดินขึ้นเรือดีกว่าครับ อ้อมซื้อตั๋วก็ ราคา 30 บาทนะครับ <laughs> ไม่แพงมาก โอเคครับ ดูครับ เมืองไทย กระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆครับ แล้วก็ขึ้นเรือนะครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวครับ ดาดฟ้ายังไม่มีใครขึ้นนะครับวันนี้ <laughs> ใกล้จะเต็มเรือแล้วเนาะ มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชม ข้างบนร้อนมากครับ นักท่องเที่ยวนะครับ โอ้ ท่าช้างครับ ว้าวครับ แต่เรือนักท่องเที่ยวนะครับ ภาพวิวบรรยากาศสวยมากครับผม ด้านบนก็ยังไม่มีค่อยๆขึ้นนะเพราะว่าอากาศมันร้อนมากครับ นี่ก็คือนักท่องเที่ยวนะ จะพาเขาไปดูในเรือนะครับ นี่เลยหลังจากที่เข้ามาในเรือก็นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ไม่รู้จะเยอะขนาดไหนนะครับถ้าเป็นสงกรานต์จะขนาดไหนครับ ดูนักท่องเที่ยวครับ นี่ก็จะเดินเข้าวันอรุณนะครับวันอรุณสถาท่าเรือต่อไปก็คือวันอรุณนะครับ สวยงามจริงครับ มีแต่เรือนักท่องเที่ยวครับผม ส่วนมุมนี้นะครับก็จะเป็น วัดพระแก้วครับ ถ้าตอนช่วงกลางคืนก็จะสวยครับสวยกว่านี้เนาะ สังเกตได้ว่านี่แต่นักท่องเที่ยวเนาะ ไปเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับ โอ้โหครับ วิววันอรุณครับ สวยจริงๆนะ ข้างบนจะไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่า เรียกว่าอะไร อากาศร้อนมากครับ วันอรุณนะครับ มีแต่นักท่องเที่ยวครับดู นี่คือวันอรุณนะครับถ้าเป็นช่วง เวลากลางคืนนะจะเป็นสีทองสวยมากครับผม ก็อยากให้ทุกคนนะได้ มาล่องเรือหรือว่า มานั่งเล่นเนาะก็ได้ครับ ล่องเรือไม่กี่บาท30 บาทครับผม บรรยากาศกลางคืนจะสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศช่วงกลางคืนเนี่ยจะเป็นสีทองเหลืองอร่ามเลยนะครับที่ วันอรุณหรือว่าตรงพระปรางเนาะที่ไฟส่องแสงขึ้นไปจะมีหลายแสงสีเสียงแต่ว่าที่สวยสุดก็คือ น่าจะเป็นแสงสีทองอันนี้ก็คือท่าเรือวันอรุณนะครับ ยอมมา บ่าวอ้อมยอมมายืนตากแดดให้ทุกคนได้ดูเนาะ วิวบรรยากาศของเมืองไทยนะครับ นะสวยมาก คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตาม ช่อง YouTube BAO AOM Channel ครับสิ่งสำคัญก็คือบ่กดข้ามโฆษณาเด้อครับ นั่นแหละกำลังใจของอ้อม หันมามุมนี้ครับดูมีแต่เรือนักท่องเที่ยวนะครับเต็มครับ เยอะจริงนะ ป้ามีแต่นักท่องเที่ยวครับ ถ้าสงกรานต์จะขนาดไหนครับ ดูครับมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะ ยืนกันเต็มเลยครับออกมาจากวัดอรุณเนาะจะเดินทางไปไอคอนสยามนะครับ เรือท่องเที่ยวนะครับ <laughs> คนเดินเข้าวัดอรุณคนเดินออก เข้าเรือนะครับจะเดินทางเนาะเดินเข้าเดินออกเมืองไทยเศรษฐกิจดีจริงๆครับยังไม่หมดนะ โอ้ โน่นครับวัดอรุณเนาะ ถ้าสงกรานต์บอกเลยเยอะกว่านี้ครับถ้าสงกรานต์นะ นี่คือเรือนักท่องเที่ยวนะครับเห็นก็โบกมือโบกไม้นะ ดูต่างชาติครับ เห็นเมืองไทยต้องตื่นเต้นครับ ถึงจะแดดร้อนนะครับ อากาศดีมากครับ ถ้าล่องเรือไปเรื่อยๆนะ อากาศจะเย็นสบายครับผม ตอนช่วงกลางคืนในช่วง 4-5 โมงนะครับ ตรงนี้ ตรงสะพานพุทธเนี่ยครับ เขาจะมาเต็มเลยนะครับ ตรงนี้นะ เป็นจุดอีกไฮไลท์หนึ่ง แล้วก็ถัดไปจากสะพานพุทธก็จะเป็น สวนลอยฟ้าเนาะ สะพานพระปกเกล้าครับ นี่เลยนี่ครับสวนหย่อมลอยฟ้านี่ก็ บอกเลย คนเยอะแน่นอนครับ เป็นอย่างไรล่ะครับพี่น้องนี่แหละครับวิวของเมืองไทยนะครับ อยากให้พ่อแม่เนาะพ่อแม่หรือญาติพี่น้องคนที่ไม่เคยมาเมืองไทยนะครับ อยากให้มาดูเนาะความสวยงามและความเจริญของเมืองไทย ถ้าทุกคนนะ ได้เห็นคลิปนี้ก็ น่าจะมีรอยยิ้มนะครับ ก็มาทีไรเนาะมาหลายครั้งก็ ไม่เคยเบื่อนะครับ มีแต่มีความสุขและมีรอยยิ้มดูครับต่างชาติก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับผม เพราะว่าเมืองไทยสวยจริงๆ โอ้โหครับดู เนาะคอนโดติดแม่น้ำครับความเจริญของเมืองไทยนะ สวยงามครับ นักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับข้างบน เพราะว่าร้อนน่าจะอยู่ข้างล่างกัน ข้างหน้าของบ่าวอ้อมแล้วก็จะเป็นไอคอนสยามนะครับ จุดหมายปลายทางของบ่าวอ้อมก็คือไอคอนสยามนะครับ วันนี้ล่องเรือมาพาทุกท่านทุกคน ท่านผู้ชมนะครับ พามาชมวิวบรรยากาศของเมืองไทยเวลาค่ำๆช่วงนะครับ วิวบรรยากาศของเมืองไทยนะเวลากลางคืนเนาะ บอกเลยว่าสวยงามครับ สวยอย่าง หาที่ไหนไม่ได้ครับวิว ไอคอนสยามวันนี้ก็น่าจะมีงานนะครับ รอบ่าวอ้อมอัปเดตคลิปนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ตอนกลางวันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ ตอนกลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ถึงแล้วนะครับ ทางไอคอนสยาม น่าจะ งานเล่นว่าวเนาะ ไป เราก็จะพาลงไป ที่ไอคอนสยามเนาะ ดูนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวมาเต็มเรือครับรอลงที่ไอคอนสยาม โอ้โหเต็มเรือครับต่อแถวยาวแน่นอน ถึงไหม โอ้โหครับเยอะจริงๆดู ยังไม่หมดนะจากเรือเนาะ เดินทางมาที่จุดนี้จุดเดียวนะครับเหลือเฟือเนาะ เงินหลั่งไหลเข้าประเทศเต็มครับผม อันนี้รอขึ้นเรือนะครับ เยอะมหาศาลครับนักท่องเที่ยว อ้อมก็พามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับอยากให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนาะ หลั่งไหลเข้ามาเมืองไทยนะครับ ตรงนี้ครับ โอ้ดูดิครับ แถวยาวเลยครับมีแต่นักท่องเที่ยวนะ อ๋อ น้องก็เต็มเรือนะครับ ว้าวปะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ อยากให้ทุกคนดูได้จุใจเลยนะครับคลิปนี้เนาะยาวๆเลยนะครับ อยากจะหาว่าบออมอวยเมืองไทยนะครับว่าโอ้นักท่องเที่ยวไม่เยอะ ดูก่อนครับดูตามภาพนะครับผมภาพมันบรรยายเองนะ นี่ก็คือห้างไอคอนสยามนะครับ ดูนักท่องเที่ยวนะ ยาวไปโน่นครับ ตอนนี้มี อำนวยความสะดวกเยอะครับมีตู้กดน้ำเนาะอันนี้คือคน รอไปวัดอรุณท่าช้างแล้วก็เอเชียทิพย์นะเดินท่าเรือตรงนี้ โอ้โห นี่คือเมืองไทยเหรอครับ นี่ยังมาไม่หมดนะตอนช่วงเวลา ช่วงเวลา 6 โมงโอ้โหบอกเลยว่า ตรงนี้นะครับ เต็มแน่นอนนะตรงนี้ครับ ว้าว นักท่องเที่ยวนะ เยอะครับวันนี้มีงานเล่นว่าวเนาะไป เดี๋ยวจะพาเดิน ให้สุดเลยเนาะ นี่ก็จะมีน้ำตกนะช่วงเวลา 6:30 หรือเปล่า ยาวที่สุดในเอเชียหรือเปล่านะ น้ำตกที่สวยงามมากนักท่องเที่ยวมาเพราะสิ่งนี้นะครับเมืองไทย ดูครับ มองไปทางไหนทางไหนก็มีแต่ต่างชาตินะครับ BAO AOM อยากเสนอความเจริญและความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทยครับอยากให้คนทั่วโลกได้ดูหรือว่าเป็นสตอรี่ของBAO AOM เนาะตอนแก่ หรือว่าอายุเยอะBAO AOM ก็จะได้ มาหันหน้าดูอ๋อครั้งหนึ่งนะ สมัย เป็นเด็กนะเราได้มาเที่ยวที่นี่แล้วก็ได้มาทำกิจกรรมสตอรี่ของชีวิตตัวเอง ที่ห้างตรงนี้นะครับย้อนถ้าอายุ60แล้วมาย้อนดูคลิป ตัวเองนะครับ โอ้เยอะครับเยอะ เยอะจริงๆครับบอกเลยว่า ท่านผู้ชมนี่บ่ควรพลาดเนาะ อยากให้ท่านผู้ชมมา เบิ่งความสวยงามครับความสวยงามเลย ความสวยงามห้างไอคอนสยามนะครับ ว้าวดูครับเล่นว่าวนะ มีขายอันเล็กอันใหญ่ก็มีครับไม่ได้มานานนะอันนี้มา นี่น่าจะล่าสุดอีกไม่กี่วันเขาก็เก็บแล้วเนาะวันที่10นี้น่าจะมี งานอะไรใหญ่นะ เด็กก็ชอบนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามช่อง YouTube BAO AOM Channel ครับBAO AOM กับพามาอัปเดตเรื่อยๆเพื่อความสุขท่านผู้ชมครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสิ่งสำคัญก็คือบ่กดข้ามโฆษณาเด้อคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสบายดี